Nó bù sủa ấy.
เออ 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 เออ
ทำเขาก่อนเขานี่โหดจัด งัดเหนียวเลย เราหมดเลยคือ เนี่ย
<laughs> 这路路超，你这路啦？
ไอ้ดูหนอนเจ้าปีใหม่แล้วเหรอ แต่เอ๋เจ้าเอ๋เนาะตัว เอ๋เนาะ
เอ๋หน่อยเราที่เราก็ขี่
เคีย
เออ โลปลาทะ
这路路超。
อันตราย เยอะเลย
ไปทำเขาก่อน ปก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 
เราอย่างที่
เคยแล้วแบบเขียนเลย
เรา เราที่เขา
อืม
หลังนึง ไม่เป็นไรเอก ทนได้
หลังนี่
หลังเนื้อ
ไอ้จีกูปลาล่ะ โอ้เลยชาไปอ่ะ ชิวใจใช่ผมผู้ลูกคู่
สีจ้าเป้าเพี้ย เดี๋ยวจะอยู่ไม้เตะเขีย
ใช่นี่นี่ Nrau xwb los hnub no ib qhib kub nws yeej ntshai kub saib seb paub.
นี่เขา นู่นเดี๋ยวปล้ำไอ้เอ๋เกียร์
Trâu nhiều được.
อ๋อเอ๋จงจงเนี่ย ล็อกคอเลย
เอกเอกเช็คของอะ
เขา
<laughs>
<laughs>
เช็คของมันจะซะ
ให้มันโดนแผลสดหน่อย
<laughs> ไม่จริงเราเนาะ
คุณเดี๋ยวมาตรงนี้จ้ะ
เฮ้ยยอด
ใจตอนลีจอดตรงนั้นเหรอ
ได้
ไอ้กูอะน่าอะ
อืมได้เท่าแต่นี่ก็ติดโดนเนาะ
Ừ, rồi đầu tiên
มาบัตรไปอ่ะ อืม เว้ยเดี๋ยวที่ยังเราเนี่ย
เอ๋
อืม
ยอ
เดี๋ยว
ยอเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไอ้เดี๋ยวยี่มีสาวเว้ยนั่นเดี๋ยวนี่เรามาเจ็ด
หลังจาก
ปลาตาลูก
ปลาจะเช็คของที่เที่ยวจะเนาะ
อะไรอ่ะเช็คของเกียร์เตีย
ไม่กูให้พระตาถอดนึนึปลานึมดได้อ่ะ
เนี่ยนี่เราจ่อถาจ่อ
โอ้
ถาจ่อ จ่อ
Seb nws puas khiav dua ces kub ko los kav chawj.
เอาหายมาเช็คก็ดี
เช็ค
เผื่อเผื่อเจออีกทีอย่างวันนั้นมันจะได้รู้ว่าอยู่หรือไม่อยู่ถ้าไม่อยู่ก็จะได้ไม่ไม่ต้องเสียเงินอีก
เพราะเนี่ยเนี่ยต่อนี่นี่มันต่อไตเออไม่ได้
ทดลองหัวใจเลย
เฮ้ยเดี๋ยวห้าร้อยให้เอนะเว้ย เฮ้ย ขอเบียร์สองขวดพอแล้วเอ
หลังนึงก็
โอ้ย
ยอเอกก็ก็จะสาวเดี๋ยวก็โอนมาไปต่อ
ใช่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรไปบอกใหม่ว่าเมื่อกี้นี้เงินไม่พอ
เอกก็ก็ก็จะสายยอก็ก็มันต้องการก็เผื่อไปเหรอ
ทำให้
น่ากันร้อนนะ สีอ่ะสีเชีย
สี่ห้าเป้าอ่ะยอว่า
ยอจะจะเตะไอ้เกียร์นี่คือโอเค
อีกา
ชัดเจน
เจ้าหน้าที่เหรอเจ้าหน้าที่
โอ้โห
Cho
เดียว
cú rong cho nó.
ตึกเลยอ่ะ
Yo, cú lên đó giờ là tôi thì trâu lẩu tê
โยโย
cú tí luôn nó.
โย
Có sai nữa, có sai tỉnh tỉnh có sai nữa, có sai mà tỉnh lo tỉnh lo nữa.
คือคือ คือ มันแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
Ừ, nó nó chỉ tí trùng nó trâu à,
โยโย
còn phát tê rồi mà.
อุ้ย
Có sai tê có có chạy lên nữa, đồ tả.
ดูกูยงเขา
Có sai bây giờ我nó哟，你早上我nó，你从搞叫nó，这哎倒倒起来就着了啊。
ก็เกียเออ เอออย่า
来叫，啊，来叫叫。
อืม
嗯，这样，先đi，这样，喏。
โอเคมาดิ น้องเอ๋ตุ้งเจ้าเป็นเตเสีย
你对
ไม่ขี้เกียจละ
小的拖拖到这个拖了么久，那老老重。
lỡ lỡ cú trong thầu thầu lỡ ê nó cũng để thầu chứ phải thầu lỡ nhà ờ chứ lỡ nhà cú thì nó
น้องก็ของมัว
tích kiểu à, nó tích kiểu cái trâu lo tay nó cho nó tao <laughs> thổi nó nè.
ตึกต่อเออ ธรรมดายังงอนนิ่งเกี่ยวหายว่าช่วงยาวด้วยยังเสียเปรียบวงนอกเข้าวงในยังช่วงสั้นยิ่งยงดัวยิ่งวิยาอย่างนั้นช่วงสั้นใหญ่ไอ้ยไอ้สั้นยิ่งได้เปรียบด้วย
Ừ ừ trâu
อย่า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 ถอยนะมาสายอย่าเนาะ
เออเออถอยเสียบถอยเสียบมาด้วยต้องนอกเนาะ
ไอ้ไอ้อย่าไอ้ไอ้อย่าเจอ
Ê nó nó thế có gì nữa hả? Nó thứ ba nó thứ ba
อย่าไอ้อย่าไอ้อย่าเจอ
สิบแปด
จอยอย่า
อืม
สิบแปดใช่ไหม
อืมอืม
อืม
โอ
จอแกละ
้
อืม
แต่ไอ้ชูนี่เขามันก็ใส่ซอกคอผมนี่ก็ยันเราเล้ายงมาโยกจังหวะนี้ก็เกี่ยวกี่จะด้านหยกกินมือแบบเอาให้สุดอ่ะโอ้แต่จัวแต่จัวหล่อเลยเนี่ย
Cho nó cú pla ta tụi đu cú pla là tụi đu đa sao.
ขนาดนี้ ไป เสี่ยวก็ให้เหลือจะก็เอ็นเดี๋ยวกูต้องว่าลักษณะเนาะ
ว่าจะไม่ขอหรือไม่ขอนี่
อ่า
这讲个太多老。
อ่าใจจะใส่ตัวจะไถ่เต
แล้วมัน
ไถ่ตันทอจะ
ไม่ถ่ายฉันเนาะฮะถ่ายฉันต้องไปปก
แล้วมันไปยอชูเกียต้องเขาก็ใช้อีออใช้อาชูอย่าปอนะเต้า
อ่า ก็มวยไถ่รอใช้ผ่านโถไถ่ไอ้หรือตันทอเจมัวแค่รู้ตันเตารู้ตอนนี้ตันเตาไถ่ตันทอเจจอเกียได้จอเจเขาท่าเขาเลยโม่
ไหลเยอะ อืม Anh chào chẳng lúc cho tụi chúng tao nó ể.
ขนาดวันนี้พันเขาเสือกสู้นานแล้วเองเหรอ เขาปล่อยเขานะ
ต่อ ต่อไปจองมันจะคือกู
Lỡ lỡ có cho cả yêu nhân chỉ cả này này này
โอ้ยกูกูยอมเสียเปรียบเว้ย
này cho là này cho này cũng hư cú à nào.
เปลี่ยนเลยเจอวางยาเนี่ยทีนี้แต่จนเดาเดาได้เนี่ย
ในพนมเนี่ยลูกเก่งลูกเนี้ย
อืม
หนึ่งมวยช้ากูจะไปแต่งแล้วก็ใช้แบบถอน
แต่งเลย
ถอนกันเราหนึ่งปัวทั้งตอน
เออ
บัวป่ะ
นอเออ
บัว
เออ ดูว่ามันจะถอนนะมันจะถอดตบดู
เนี่ย อ่า หนึ่งมวยช้าเดี๋ยวแต่งเลยใช้ช้าต่อนอโล่งๆจะนี่ตบปังอ่า
เออ
เดี๋ยวการทับต่อจะต้องเขาหรือ
เออ เนี่ยเนี่ย
เนี่ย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 
เก่งมาน่ะ
ตบจริงๆอ่ะ
อ่าใช้หนึ่งมวยลงเดี๋ยวมวยช้าต่อนอไป
กัน
กันเลยจะไปช้าต่อจะเออชนะก็
เขาจ่าเขา
อ่า
ใช้แพ้อ่า
จ่า
เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่การเจอ
cho nó đỡ trâu lại tôi lại tôi thì cũng đủ do hả mà mình tôi nó qua sao thì nó
โย โยโย nó mà mình chỉ đây cú đây.
à lỡ chỉ bảo để do nửa lý như vậy nuôi ye cũng do tôi cho là biểu
Ừ.
hả lỡ cái lúc lúc đến phải của cha trâu cho chơi trâu bé mình cho chăm để cho chín trâu như vậy ê cụ ý thì còn trâu bỏ mình nó ờได้เลย
หกหมื่นไม่ไม่ถามพ่อเลยนะใส่กัน
อืมมันตีใช่อยากอะไรอ่ะ
หกหมื่นนี่ไม่ถามพ่อเลย
อืม
มันฝึกแกกัน
Giờ thôi cái tôi tôi như dân mình thế
อ๋อ thôi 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 cái cái hay hơn trâu nữa nè có chân khu lại
được
โอ้เสียหน่อยเลย
còn nuôi nuôi tìm bắt chào lấy khu lại phải không xèo
คู่แรก
khu
อ๋อ
khu ý nó từ
อ๋อ มวยคู่เตะ
คู่แรกด้วยนะ
khu lại à tìm lấy khu lại lo là
โอ้ยเข้าทางอ่ะอย่างนี้โอ้พี่ถึงน้อยยอมนู่นเลยจีเก่งเจียยืนไม่ได้หรอก เจีย พี่ถึงไม่กลัว
เอ๊ะเอ๊ะนี่là tôi là tôi tiêu
อยู่ตัวเราอ่ะพี่ไอ้ตัวเราพี่เงียบอลนั่นน่ะตัวไอ้ก่อมันเยอะเลยเจ๊
เออ
เดี๋ยวจะไอ้นี่เดียว ชิวๆนี่
ไม่เป็นอุปสรรคหรอก
ไม่เราไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น อยู่เข่งน้อยพักพวกทั้งนั้นตัวเราไม่ได้ซีเรียสขอให้
nó mà nó nó mà tôi ăn chia thì ngang
เราไม่ตัวตัวเราโมจะไปดูโกดิพี่เจ๋
เหรอ
อืม
เมาทุกวัน
nó nó ai lòng câu lòng câu tôi lòng phiền cái rồi
ตัง เมา เลยเมาเลย
ยอก็เท่
lòng câu tại
ตัวใหญ่กูเลยหรือตัวมูตา มาเลยพี่มันก็ตัวมันก็
thì chúng mình nên
ตัว
ai lòng câu lòng câu sao lòng phiền của thì mình nên mà câu tự lên sấy nha.
Tôi nhớ thì
เล็กแค่คอเจ๊เจ๊เจ๊ตัวลู
nhớ thì biết trẻ nó
วะ
cái đúng đó tôi nhớ thì biết trẻ
เจ๋งเนาะตาจะเนาะ
ไปเจ
nhớ thì khi mà lúc nào là phải theo là
อื
Ừ.
ยังก็ช่างนะพี่
คันร้อนนี่ไม่ได้เลยคันร้อนไม่
เฮ้ยเถอะลูกพี่โถตัวนี่เดี๋ยวนี่เมาไอ้กูให้สายเต้นี่เมาดิเจ๋เนี่ย
ไม่บอก พี่เลยอ่ะ เอ้ย
เมาเมาเล็กคึก
ก็บอกเป้าเดี๋ยวไปอ่ะนอนเจจังหวะนะมันก็หูต้นเดี๋ยวจะไปจอน้องคารมต้นต่อไหลๆอ่ะ
พูดได้ดี
เดี๋ยว ตัวเจ๊ก็มลองกูให้รู้เจ๊ก็เจ๊โอ้โหก็มึงจะรู้ก็ตื่นละให้พี่เออนอนเลยมาก็ตกเกิดกูจุกจีอ๋อ
ลัว
ว่า ยอนี่นะครับ
อืม
บ้า
นี่น้ำมอร้องเพลงเนี่ยน่าใส่ไปอ่ะ
อ่า
โอ้มิงเกามง
อืม
ยอดตัวแก่
ร้องเพลงก็มอน้ำมอ
กูฮะ
ยอ
แต่เมื่อวานนี้เรามานี่เนื้อคู่เลยนะ
ไอ้น้อย
ก็เดี๋ยวมึงร้องคู่แกเจ๊ยอแกหรอ
เนี่ยเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยกูชอบต่อ
ลาบัวเออ
เจ้า
เนี่ยสิ่งนี้กูชอบต่ออย่างนี้
เอา ไอ้พวกไอ้พวกนักร้องที่พาแฟนมานี่กูกูคอมเมนต์ไปไปหยอกเวนตี้เขา
ตา
มาทำไม
ไปหยอกจากกูยังเกียร์จากในตัวนี่ผมมาตัวรู้ตัวนอนๆกูเจียตัวไปเจ้าเนาะเจียอะไรเงี้ยจะโอ้ไปชิมตัวรู้โอเค
มาทำไมไอ้บ้านนา
我都
เนาะนะแล้วก็เจีย
啊。
ไม่ถึงมาตัวรู้อย่างกูนะ
ตัว เอามันก็เป็นอย่างนั้นไงเจียยอจะนี่มัวตัวรู้ไปตัวรู้ตัวเที่ยวเนาะเจียโอ้ไปเจียเอาไปผมจะหรือวงนั่นน่ากว่า
เฮ้ย มาสาวโสดเท่านั้น
อืม จนเราด้วยตัวจื้อ
ก็ของ
ตอนกูเพ่งเนี่ยเอ๊ะ กูเนี่ยเอ๊กูเนี่ยหลานเพ่งโฮนี่พูดจะ พี่อารินพี่อารินกูเอ๊ะ
ไอ้นั่นร้องก็เนี่ยก็ในในรู้ที่ว่ามันใช้ในนามของนักร้องทุกอย่าง
อาริน
อาลินนั่นหรอ
อารินเราไอรินเนาะ
อ๋อจีลินลินนั่นนะ
เออ
ยออย่างนี้มันก็จิวตัวยอไปตีไปยังลินกันเลย
นี่ ไอ้ทะเลเข้ายี่เกล
ลิงจะเมา
你要拐呢地，你要拐呢地里诶。
โอ้ ไอ้ตัวนู้นข้อดีของมันคือลูกนี้แหละ
要拐呢地里懒，哎，拐呢地里น้อง
ตัวมือตัวตา
เขามนตัว
ชายของเจ้า
ขอมูลตัวตาเนี่ย
โอ้แน่นอนของตัวมันยิ่งแน่นอนดูที่ผมนอนแน่นอน
อีกาใช่ไหมที่ไหนกา
ยาวๆยาวๆ สักสามชั่วโมงแล้วเองอ่ะ
เสี่ยวเสี่ยวมึงเสี่ยวมึงจะชนนานๆเลยเหรอ
เฮ้ยชั่วโมงละสองลังเว้ย
ชัว ชัวจะเป็นชนูสินะ
เอาให้ให้มันได้กำลังหน่อยเอาให้ว่าเผื่อเจอวัวแข็งปุ๊บ
ชัวนู่นนอนที่เขายีจะชัวไปอาทิตย์ไปเหรอ
โหเกือบเดือนนะ
เกือบเดือนเดียว
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด
อ๋อขโมย
โอ้ยว่าให้มันได้กำลังให้มันยืนระยะให้ได้เพราะว่าโอ้ก็หายมาเพื่อน
ขโมย ขโมยขโมยตัวตา
ตัวคู่ต่อสู้มันอึดไงก็คือให้มันยืนอย่างน้อยกำลังมันได้ปุ๊บเราของเรายิ่งได้เปรียบ
อืม
ตาของมัวอะไรไม่รู้
ไอ้ไอ้เรื่องความแม่นในเรื่องแทงของเรานี่มันหายห่วงอยู่แล้ว
ก่อมือตรงนั้น
ลงเขาเรื่อยๆลงเขาเรื่อยๆโถเอ๋ยเฮียตัวน้องจะ
อืม ก็แน่นอน
ตีเขาจะชงเขาไปเออ
ผมก็หายมาจังหวะนึกว่าแข่งนะเจนตัวต่อนอถึงบามบัว
เออคนเอออ๋อหนึ่งยอดต่อนอเจอีกแล้วขยับแค่จะพวกจะต่อนอแหละ
อ่ายออ่ะ หนึ่งมอเก๋ตัวแข่งเก๋ตัวถึงบามบัวเหรออ่า
ไอ้เออไอ้ ไอ้ยูเนาะโถอีนี่เจ้าหลอนโดนเจ้า ไม่เก่งเลยไอ้ยูเนาะ เราทงสนามบอลเป๋ตา
โอ้ไม่หนีว่ะเอกวันนี้ผ่านว่ะ
เช็ดเช็ดของผ่าน
แก้มือ
ของผ่านว่ะ
เมษา
น้ำมันเขาเลย
เมษาจากไอ้ เราด้วย
ใช่ใช่
เขาเรากินเราประมาณจิบผ่านเหรอ
แล้วเจอจีพันเราอยู่พันยูนะฮะ ของเราถนัดอย่างนี้ อาศัยอาศัยชนแล้วก็ดันอย่างเดียว เขาเป็นแบบแรกเลย
มาแล้วพี่รู้
ดีตัวนี้วะกูน้อยนะกูน้อย
รถต่อ
ชนะไอ้กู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 มันอึดเกินไงฮะนึงร้องเก่งนอร้องเก่าฮะร้องจนแพ้
ไอ้กูตาเล้าเหรอพี่
เออไอ้ไอ้กูตาเนาะกูลงเลย โอ้เตาชาวมุงเยี่ยมัวแต่มันไม่ยอมอ่ะตรงตรงตรงต่อจีโอ้ยเชี่ยว่ะเออเหมือนเหมือนแบบ
ถอดใจ
เออกูยอม
จงจะป้องตรงเลย
กูกูทำอะไรไม่ได้มาได้หาย
ป้องตรงว่ะ
ก็บอกจะร้องมวยก็บอกจะมวยตายตาย
โอ้ยต่อเลยกูเจียงก็เจ็บตัวเจ็บนี้มันขอดีมากคือคือคือ แทงมาเลยแทงมาเลย ร้อยแผลกูก็เฉย
เอ๊ะประธานเนี่ยให้ ประธานเนี่ยให้กูจะวันที่แปดที่เก้าหรอเดี๋ยวเขาต่อไปนี่
เก้าสิบ
เก้าสิบตรงกับวันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
เสาร์ที่หรอ อย่าเอานุกค่ะ
สมัครสมัครเจ็ดร้อยที่หนึ่งหนึ่งหมื่น
มีสองทีม
เรา
มีอะไรนะ สองทีม โอ้
โอ้โห
จัดได้เหี้ยจริงๆถ้าทำถ้าทำอย่างนั้นได้จัดได้เหี้ยจริงๆ
รับแค่ยี่สิบสี่แล้วจะเต็มแล้วนะ
เออขอประกาศเกี่ยวกับปล้องมงเนี่ยก็สามแต่สองทุ่มเนี่ยติ๊กปกเจ้าทีมอ่ะ
อ่า
โอ้โห
เพลานะ
โอ้โหมารู้โม โอ้โห ขอเจ็บแทนก็ไม่ได้ จับเพื่อความสนุกเดียวไอ้สองงบเราจะคือไม่หวังกินเลยทำให้แบบเต็มที่ให้ เอาค่าสมัครน้อยๆให้ร่วมสนุกกันเยอะๆทำให้เยาวชน
เลือดใส่ตรง
เลือดตกใจตกใจเลยมันเลือดเต็มเลยนะ
ก็ตุสีตอเลยมา
อยู่ตัวอยู่ตัวยุ่งมันจ้าจับเปลือกกันตู้นเลยไปคือแต่นั้นกวนเลื่อนเนาะจ้ะไปเลยชาเติบเปลือกเป็นลมเขา
ต่อ
โอ้ยบอกตา ก็ใช้จังหวะน้ำเหลือน้อง จะจะใช้หนึ่งว่าว่าการนอกแค่จะเหลือแค่นอก
ใช้งบพิงแก้วใช่
เออนึกว่าชาต่อแข่งเกียวมาชาต่อนอกน้ำเหลือ
พร้อมที่จะเปล่า
เออ แข่งนอกแค่นี้มีต่อจังหวะให้จังหวะได้ปุ๊บมันตบปั๊บเลยนะ
ปลักแกเราก็จะปลักแกหนึ่งพุ่ง
อ่า ไปกินเบ้านั่นนะ
ก็ใช้ต่อต่ออยู่ปลา
ต่อ
ร้อนขา
ปลักแกหนึ่งบัว
รอไอ้เนี้ย
ใช่จูมา
<laughs>
แชมป์พันเขาอ่ะ
โอ้ยจ้างแล้วฮะจ้าง
เฮ้ย สรุปแล้วเรารู้เรารู้แล้วว่าวัวเองนี่ต้องชนแบบนี้ว่ะต้องพันเขาอย่างเดียวเขาจะปล่อยเรื่องของเขา เดี๋ยวก็ตูนอก็ตูขือกุ้งก็นึกว่าเขามั่นใจด้วยเอ เออ เออใส่นวมเพราะมันมั่นใจอ่ะ
เฮ้ยมึงบอกเขาเลย มึงบอกเขาเลยกูพันเขาให้แต่มึงต่อเงินเดิมพันให้กูสองหนึ่งนะ
อืม อันนั้นมันสีเลือด
บิดบิดเออบิดได้บิดบิดกันแหละ
บิดแล้ว โอ้โห
อืม เฮ้ยไม่เอาตาย จอยนี่รู้เวลา
เฮือกสุดท้าย
อืม
สู้กับเฮือก
มึงจะมึงจะอ้วนเองก็จะอ้วน
อืม
เนาะไม่จะบอกแบบฮะ
ช็อตช็อตน้าตามานิ้วเต๋อเท่าเหี้ยวพาโน่เนาะ
ขอบคุณครับ ร้อน ก็จะต้องไปม้วนแอม ปอนใครหรอ
หนึ่งชิกา
เดี๋ยวก็จะให้ก็จะอยู่เนื้อก่อนไปลูก
ลูก
ดูดู
เป็นเป็นเด็กเราทำไมเราไม่บอกมันวะ
มองหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ๋ด้วยชิมไกหนึ่งมาตุนเด้อ
เด็กมี control เราบอกเลยเอามาเอามาให้เราดิเอออยู่กับงาน
เอ ออยู่จอทีมงานที่เจให้กับชัดเจนอยู่เจ้าบุอวดก่อนหมดชื่อเสียงซะน่ะ
มันไม่มีปัญญาไปชนแสนนะมึงเชื่อกูนี่
เออถูก
มัวยอมามัวตูเจ
พูดกับมันเลย
สีเนาะจะไกลเนาะจะนี่ตู
โอ้ยก็ยังกับกลุ่มเขากับกลุ่มเรามันต่างไงยังเราจะว่ายังกับกลุ่มเราเนี่ยคือทรัพย์กำลังอ่ะแต่คนเดียวมันก็ไม่ไหวหรอกแสนนึงแต่ว่าคือกระจายได้ไงยังเราอยู่
อย่า ห้าม มันไม่กล้าไปชนแสนหรอกเด็กมัน
เยอะเมื่อไกเก่งคือมันเงี้ยจะ
จ่อยอ่ะ โอ้
คือหมดไปเอา
เพราะฉะนั้นก็ไอ้ไอ้ดูด้วยไอ้ไอ้น้องไม่ยอไอ้โจ้มอมัวเองอ่ะ
อย่า
วันนี้วันนี้หายอันนี้ป้าจะยุ่งยงแล้วชิมาขอจะมดเราเองคือเขาสามารถไปทำเงินที่มันสูงกว่าไงเราทำไม่ได้เหมือนเขาไง
เออ เพื่อชัวร์ท่อง
เอ๋chú nhỏ ấy giờ chú chú ấy tôi ấy tôi chú nhỏ
ได้มัวได้ อะไรเอ้ซอเตอร์กูจะส่งได้หรอ ได้จีเนี่ยก็จะได้
ต่อพี่หมันแล้วจ้ะ
กาเกียนเรา
ấy chú chỉ tôi nó thầu biết thầu biết chú nó rồi vô tôi nó mới cho tôi
เออได้หรอ ได้ได้ก็เชื่อทุลัวหอก็ก็ต้องเอาเจอเกียนนะครับปลากึ่งโอ้ ไอ้ตัวจะว่าสู้แล้วคือไม่ไม่ยอมถอยแล้วใช่ไหม อาจารย์หนุ่ยอีจีวันนอเออวันนอจะนุ่งนอตัวจะเอ๋ที่ยมเบียร์ไปเห่าหอ
ไอ้นั่น นี่เดี๋ยวนึกตัวเราเตอไปจูนู่นลงตัว
จูไล่มา
เอามาตอนเราด้วย ไอ้ตัวนึกไอ้นิ้วจูไปไปตัวไหนเอาความนึกลอย ชนมันชน ชนนอซะอย่างนั้นไปจอดด้วย
เออกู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 ว่าอ่านวิดีโอเนาะกูจะอ่านวิดีโอยั่ว กูอ่านวิดีโอจอนนี่กี่ <laughs> ลูกหมีอัดตอนเขาวิ่งนะวัววัวอย่าเน้นเน้นตอนเขาวิ่งเนี่ยเห็นไหม <laughs> โอ้แต่ก็เจอกินนะครับปลาเองกือล้อ
到时候要你就哎，就该好去啊。
เออไปเอาเลย
เตะจู牛，煮起来，煮起来。โอ้
โอ้ เออ
สี่คน
หมอขอคิดเราตีว่าเล่าตีก็